สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านและพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ที่บางใหญ่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่คลองหลวง ในเช้าวันนี้นะครับพบกันอีกครั้งกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 20 มิถุนายนคริสตศักราช 2022 ในเช้าวันนี้นะครับผมครูศาสนาปิยดนัย ปาละมะ จะมานำพี่น้องในการศึกษาและเรียนรู้จากพระธรรม 2 ซามูเอล บทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับผมให้หัวข้อว่า พระเจ้าทรงให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมารับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันครับ
มีสงครามระหว่างฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดอยู่นาน และดาวิดก็เข้มแข็งยิ่งขึ้น ส่วนฝ่ายของซาอูลก็อ่อนกำลังลงทุกที มีพระราชโอรสหลายองค์ของดาวิดประสูติที่เมืองเฮโบรน พระราชโอรสหัวปีคืออัมโนน โอรสพระนางอาหิโนอัมชาวยิสราเอล องค์ที่สองคือคิเลอาบ โอรสพระนางอาบิกายิล ภรรยาม่ายของนาบาลชาวคาร์เมล และองค์ที่สามคืออับซาโลม โอรสพระนางมาอาคา พระราชธิดาของทันไมกษัตริย์เมืองเกชู องค์ที่สี่คืออาโดนิยา โอรสพระนางฮักกิต องค์ที่ห้าคือเชฟาทิยา โอรสพระนางอาบิตัน และองค์ที่หกคือ อิสเบรอัม โอรสพระนางเอกลาพระมเหสีของดาวิด พระราชโอรสเหล่านี้ของดาวิดประสูติที่เมืองเฮโบรน ต่อมาเมื่อมีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดนั้น อับเนอร์ได้ทำตัวให้มั่นคงขึ้นในฝ่ายของซาอูล ซาอูลนั้นมีนางสนมคนหนึ่งชื่อ ริสปาบุตรีของไอยา และอิสโบเชตจึงตรัสกับอับเนอร์ว่า ทำไมท่านจึงเข้าหานางสนมของเสด็จพ่อของเรา อับเนอร์ก็โกรธมากเพราะถ้อยคำของอิสโบเชต จึงทูลว่า ข้าพระบาทเป็นหัวสุนัขของยูดาห์หรือ ทุกวันนี้ข้าพระบาทได้สำแดงความจงรักภักดีต่อพงศ์พันธุ์ของซาอูล เสด็จพ่อของฝ่าพระบาท และต่อพี่น้อง และต่อมิตรสหายของเสด็จพ่อของฝ่าพระบาท ไม่ได้มอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของดาวิด วันนี้ฝ่าพระบาทยังกล่าวหาข้าพระบาทด้วยเรื่องผู้หญิงคนนี้ ขอพระเจ้าทรงลงโทษอับเนอร์ และขอทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้าข้าพระบาทจะไม่ทำเพื่อดาวิดดังที่พระยาเวห์ทรงปฏิญาณไว้ต่อท่านแล้ว คือข้าพระบาทจะย้ายราชอาณาจักรจากพงศ์พันธุ์ของซาอูล และสถาปนาบัลลังก์ของดาวิดเหนืออิสราเอลและเหนือยูดาห์ ตั้งแต่ดานถึงเบเออร์เชบา และอิสโบเชตก็ไม่ทรงสามารถตอบกลับอับเนอร์แม้แต่คำเดียว เพราะพระองค์ทรงกลัวอับเนอร์
จากพระธรรมที่เราได้อ่านไป ภาพรวมของพระคัมภีร์นะครับใน 2 ซามูเอลบทที่ 3 หลังจากที่ดาวิดได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของยูดาห์และ อิชโบเชตโอรสของซาอูลได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลแล้ว สงครามระหว่าง สองฝ่ายคือฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดยังคงอยู่ และ ยิ่งอยู่นานวันนะครับดาวิดก็ เข้มแข็งยิ่งขึ้นส่วนฝ่ายของซาอูลก็อ่อนกำลังลง ช่วงที่ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่เมืองเฮโบรน นั้นได้มีราชโอรสทั้งหมด 6 พระองค์ได้แก่อับโนน สิเรอาบ อับซาโลน อาโดนียา เซฟาทิยาและอิต เรอัม ฝ่ายของซาอูลนั้น อับเนอร์ ได้มีอำนาจ มากขึ้นเรื่อยๆและท้ายที่สุด วันหนึ่ง อิชโบเชตก็ได้กล่าวหาอับเนอร์ว่าได้ไป หลับนอนกับ นางสนมของกษัตริย์ซาอูลสิ่งนี้ทำให้ อับเนอร์ ก็โกรธมากและเขาจึงปฏิญาณว่าจะไม่สนับสนุน อิชโบเชตอีกต่อไปแต่จะไปสนับสนุนดาวิด พี่น้องครับจาก ข้อความที่ เราได้สรุปในภาพรวมข้อ 1 ถึงข้อ 11 เราจะเห็นนะครับ สิ่งที่สำคัญ คือพระเจ้าทรงให้ คนของพระเจ้านั้น เข้มแข็งยิ่งขึ้น ซึ่งมี2บทเรียนที่สำคัญที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ บทเรียนแรก พระเจ้าทรงให้เข้มแข็งขึ้น ซึ่งอยู่ในข้อที่ 1 แน่นอนนะครับมีสงครามระหว่าง ฝ่ายของซาอูลและฝ่ายของดาวิดและท้ายที่สุดดาวิด นะครับก็เข้มแข็งยิ่งขึ้น ส่วนฝ่ายของซาอูลก็อ่อนกำลังลง สิ่งที่ทำให้ดาวิดเข้มแข็งขึ้น นั่นก็คือการที่เขาเองได้ ติดสนิท และเดินกับพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แน่นอนนะครับ เรารู้ว่าในชีวิตของดาวิด ตลอดช่วงเวลา เขาเองถูก กษัตริย์ซาอูลไล่ล่า และท้ายที่สุด พระเจ้า ได้ทรงแต่งตั้งและทรงนำดาวิด แต่ก็มีวาระและเวลาสำหรับเขา จนท้ายที่สุด นานวัน ดาวิดเองก็มีกำลังยิ่งขึ้น และเข้มแข็งยิ่งขึ้นก็โดยพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 4 นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ นี่คงเป็นคำตอบ ในชีวิตของเขา ว่า ดาวิด เข้มแข็งยิ่งขึ้นได้ เพราะดาวิดเองเรียนรู้ ที่จะ อาศัย และพึ่งพาพระเจ้า และ เขาเองได้ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้าย สิ่งที่น่ากลัว แต่ถึงกระนั้น ดาวิดสามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะดาวิดรู้ว่า เพราะพระเจ้าทรงสถิตกับดาวิดนั่นเอง ต่อมานะครับ บทเรียน ที่สองคือพระเจ้าทรงนำ ในทุกเรื่องราว ในข้อที่ 7 นะครับ อิชโบเชต ได้ตรัสกับอาเนอร์ว่าทำไมท่านจึงเข้าหานางสนมของเสด็จพ่อของเรา นะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดขึ้น แน่นอนนะครับถ้าเราดูในข้อที่ 6 นะครับในการสู้รบ ระหว่างฝ่ายของดาวิดและฝ่ายของซาอูล นะครับดาวิดเองเข้มแข็งขึ้นแต่แน่นอนทางฝ่ายของซาอูลนั้น อับเนอร์ ได้ทำตัว ให้มั่นคงขึ้น นะครับแปลว่าอะไรครับเขาเอง มีความมั่นคงเข้มแข็ง มากกว่า อิชโบเชต และแน่นอนอาจจะทำให้เกิดการอิจฉา และเกิดการไม่พอใจ ดังนั้น อิชโบเชตนะครับจึงสร้างเรื่อง นี้ ใส่ร้าย อับเนอร์ ท้ายที่สุด นะครับ อับเนอร์จึง ได้ปฏิญาณในการที่จะ ละทิ้งเขาและหันไปช่วยดาวิด พี่น้องครับ สิ่งนี้ที่เกิดขึ้น ทำให้เรารู้ว่า บางอย่างในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราแม้กระทั่ง ฝ่ายตรงข้าม แต่พระเจ้ากลับให้เกิดสถานการณ์ที่จะส่งผลดีมาสู่ชีวิตของดาวิด เช่นเดียวกันครับ บางครั้งในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พระเจ้าอาจจะให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น แต่ท้ายที่สุดหากเราเองติดตามพระเจ้าและมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า แน่นอนทุกสถานการณ์นั้นจะส่งผลดีมาสู่ชีวิตของเรา เหมือนอย่างในพระธรรมโรมนะครับ บทที่ 8 ข้อ 28 ได้กล่าวว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ แน่นอนนะครับ เหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า ต่อมานะครับ เราก็เข้ามาสู่การตอบสนองต่อบทเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ พี่น้องครับ เมื่อเราเดินกับพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ พระเจ้าจะทรงนำให้เรามีกำลังเข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อเราจะเติบโตและรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ ในสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราในทุกวันนี้ บางครั้งมันยากลำบาก ในการที่เราเองจะต้องก้าวเดินไป แต่พี่น้องครับ จากพระธรรมที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับ พระเจ้าเองจะประทานให้เราเข้มแข็งขึ้น เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า และพระเจ้าทรงนำในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะครับ ที่บางครั้งเราเองอาจรู้สึกวิตกกังวล แต่ท้ายที่สุดเหตุการณ์เหล่านั้นจะส่งผลดีต่อคนที่รักพระเจ้านะครับ และแน่นอนท้ายที่สุดเมื่อเรามีความสัมพันธ์ติดสนิทใกล้ชิดกับพระเจ้า ผมเชื่อว่าเราเองจะสามารถผ่านพ้นและสามารถเผชิญทุกอย่างได้อย่างแน่นอน เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 13 ว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้านะครับ ในเช้าวันนี้ก็ขอให้เราเองที่จะยึดพระเจ้าไว้ ติดสนิทและรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ เพื่อที่เราจะสามารถพูดได้ว่าเราเผชิญได้ทุกอย่างทุกสิ่ง โดยพระองค์ ผู้ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆโดยการขอการทรงนำจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ ที่ทำให้เรามีกำลังทั้งกายและใจในการที่เราเองจะลุกขึ้นติดตามพระองค์ ให้เรานั้นที่จะมองที่พระเจ้าและสัมผัสถึงการทรงสถิตเหมือนที่ดาวิดเขาได้สัมผัส ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า และเขามีประสบการณ์อย่างมากมายกับพระองค์ จนเขาสามารถผ่านพ้น ทุกวิกฤตไปได้ โดยที่พระเจ้าทรงประทานความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแก่เขา ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังแก่เราทั้งหลายที่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถพูดว่า เราเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระเจ้าผู้เสริมกำลังและผู้ประทานทางออกแก่เราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงประทานกำลังแก่พี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ที่เราจะมีกำลังสามารถฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆในยุคสถานการณ์แบบนี้โดยพึ่งฤทธิ์อำนาจพึ่งการทรงสถิตของพระเจ้าเราจึงอธิษฐานฝากเช้าวันนี้ขอการทรงนามการอวยพร การทรงสถิต จากพระเจ้าอยู่เหนือพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้เราจึงอธิษฐานทูลขอร่วมกัน ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ